10. พืชผักผลไม้ช่วยย่อย รับประทานบ่อยไม่ท้องผูกอย่างแน่นอน รับชมวิดีโอคลิปนี้จบประโยชน์สาระเพียบ อาหารสมองมาแล้วจ้า พืชผักผลไม้เหล่านี้สามารถช่วยย่อยได้ไปรู้จักกัน 1. สับปะรด 2. มะละกอ 3. กล้วย 4. แอปเปิล 5. อะโวคาโด 6. ลูกพรุน 7. มันเทศ 8. แตงกวา 9. ใบกระเพรา 10. หอมแดงครับ ของเหล่านี้สามารถช่วยย่อยได้ โดยเฉพาะการเผาผลาญไขมันส่วนเกินได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ และที่สำคัญรบกวนเข้าไปรับชมที่ไลน์นี่ด้วยนะ ขอบคุณ ไลนี่.com จ้า